สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่หาดนวลกันนะคะ เราก็จะขี่ตามลุงไปเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย บนรถมันก็จะโคลงเคลงหน่อยนะคะเพราะว่าเราขี่รถมอเตอร์ไซค์เที่ยวกันอยู่นะอ้า อ้าเกือบ ใช่มันสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่หาดนวลกันนะคะ นี่ค่ะเราไปดูที่หาดนวลกันเลยนะคะ นี่นะคะเราถึงที่หาดนวลกันแล้วนะเดี๋ยวเราจะจอดรถกันก่อนนะ ว้าวถึงแล้ว ลงจากรถแป๊บนึงนะคะ พุบชะโอเค ถึงแล้วนี่หาดนวลสวยมากเลยนะคะ เฮ้ยนี่ไงน้องหมา น้องหมาสีขาวตัวนี้ที่เราเจอในคลิปทุกคลิปเลยนะที่เขามาถ่ายอ่ะ เนี่ยน้องหมาสีขาวตัวเนี้ย <laughs> ฮ่าไปละโอเคเราไปดูดีกว่า ว้าวทะเลสวยมากเลย ดูสิทุกคน มันสวยมากเลยอ่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอ้มีคนซื้อ มีคนแบบ มากันเยอะมากเลยนะคะ ดูสีน้ำเป็นแบบสีเขียวกับฟ้าเลยนะสวยมากเลย
No, no, no.
มีเรือด้วย เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งกันก่อนนะคะ โอเค นี่ค่ะเราก็จะลองเดินไปที่หาดดูนะคะโอ้เขามีบานบานา